นั่นคือ damage สูงสุดที่พวกนาย7คนมีปัญญาทำได้ยังไงล่ะ มี hit point ทั้งหมด 14,500 มี skill ฟื้นฟูอัตโนมัติ แบบ Battle Healing เพิ่มได้ 600 ภายใน 10 วินาที จะยืนฟันสักกี่ชั่วโมงก็โค่นฉันไม่ได้หรอก
เอาแล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้อาจจะมาแปลกสักหน่อยเพราะว่าเสียงผมดูหล่อขึ้นใช่ไหมล่ะ ผมพยายามเสแสร้งให้ตัวเองดูเสียงหล่อและดูดีมากที่สุดนะครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ไม่รู้สึกรำคาญนะครับ เวลาที่ผมพูด <coughs> แบบเดิมๆนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แบบนี้แหละครับ ดังนั้นผมจึงต้องเสแสร้งพูดให้ดูหล่อมากที่สุด เพื่อที่ท่านผู้ชมจะไม่ได้ดูกวนนะครับ เพราะว่าเสียงของผมในปัจจุบันนั้นมันไม่ต่างอะไรกับพิธีกรสวดงานศพเลยนะครับ ดังนั้นผมจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนการพูดใหม่นะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบก็บอกมาได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นั้นผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มพลังให้แต่ละคลาสของเรานะครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมจะมีคลาสหลักอะไรของตัวเองนะครับ ก็สามารถเพิ่มพลังให้กับคลาสนั้นได้ทันทีนะครับ และการเพิ่มพลังให้กับคลาสแต่ละคลาสของเรานะครับ ก็มีอยู่ 3 วิธีด้วยกันคือการ training การ up level แล้วก็การ ใช้อาวุธแล้วก็ชุดเกราะนะครับ โอ้ยคิดไม่ทันนะครับ ขออภัย ในส่วนของการ training นั้นก็จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือการ AFK Training แล้วก็การทำ Power Training นะครับ การ AFK Training นะครับ คือการที่เราโจมตี monster เพียงตัวเดียวนะครับ แล้วก็ต้องโจมตีให้ได้นานมากที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับ EXP เรื่อยๆนะครับ ส่วนการทำ Power Training นั้นคือการโจมตี monster หลาย ๆ ตัวภายในครั้งเดียวนะครับ โดยเป็นการใช้ท่าไม้ตายของคลาสแต่ละคลาสที่เราใช้นะครับ ซึ่งการโจมตี monster นั้นเราสามารถรับ EXP ต่อการโจมตี 1 ครั้งได้คือ 5 นะครับ 5 EXP ต่อครั้งเท่านั้น เนื่องจากคลาสธนูนั้นสามารถโจมตีสูงสุดได้เพียง 3 เป้าหมายเท่านั้นนะครับทำให้คลาสนี้เสียเปรียบคลาสอื่นในการทำ power training นะครับ <coughs> ดังนั้น GM หัวดอจึงต้องจำกัดการได้รับ EXP ไว้ที่ 5 EXP นะครับทำให้คลาสธนูนั้นไม่เสียเปรียบมากจนเกินไป และวิธีต่อมาคือการสวมใส่อาวุธและชุดเกราะนะครับ ซึ่งการสวมใส่อาวุธและชุดเกราะนั้นจะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ ยกตัวอย่างถ้าหากมีผู้เล่นเลเวลโคตรสูงนะครับ ใช้ดาบ training มาไล่ตีผม ผมบอกเลยครับว่าผมตบยับครับ ต่อให้เป็นผู้เล่นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ถ้าหากมาสู้กับผมโดยใช้ดาบและอาวุธกากๆผมบอกเลยว่าตายคาตีนผมอย่างแน่นอน และมาถึงกันกับวิธีสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการ up level นั่นเองนะครับ การ up level นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากภายในเกมลูควยออนไลน์นะครับ เนื่องจากการ up level แต่ละครั้งนะครับ จะสามารถช่วยเพิ่มความสามารถของตัวละครทั้งหมดของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลาส magic melee distance หรือพลังป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MP Mana HP หรืออะไรก็ตามนะครับ ทุกอย่างจะถูกเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนนะครับ สงสัยว่าการเพิ่มพลังจากการอัพเลเวลนั้น เพิ่มได้ยังไงนะครับ ให้ทำการเอาเลเวลของเรามาหารเลข4นะครับ นั่นคือค่าพลังทั้งหมดที่เราได้มานะครับในแต่ละคลาส ซึ่งผมเองก็อธิบายคนอื่นไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมเข้าใจเอาเองก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าการอัพเลเวลนั้นสามารถทำให้เราได้รับชุดเกราะและไอเทมใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันอย่างสูงมากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งความเร็วเคลื่อนที่นั้นมีความสำคัญอย่างมากในเกมนี้นะครับ เราไม่มีทางวิ่งตามคนที่มีเลเวลเกินเรา 200 เลเวลได้อย่างแน่นอนนะครับ <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าผมเมากาวหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าไม่นะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอความกรุณาให้ท่านผู้ชมทุกคน <laughs> โอ้ย ต้องกราบขออภัยที่ผมพูดคำหยาบ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ